มี attacker แล้วปล่อยเข้าไป <laughs> ทำไมรอบนี้คุณ Hex เล่น support แล้วฮะเหมือนจะขัดใจนะ
ไม่ไหว ไม่มีใครทำอะไรเลย support แต่ละตาปวดหัวชิบหาย
ปวดดิพึ่งอ่ะ <chuckles>
เออ
แล้วพึ่งอ่ะทุบเพื่อนที่ล้มได้ด้วยนะถ้าเพื่อนไม่มีเข็มอ่ะ
ใช่
ไม่ยอมปล่อยพึ่งอะไรทั้งสิ้น
อย่างน้อยปล่อยให้ตัวเองก็ยังดีนะ
I long for their despair and terror.
อืม ไม่เห็นมันกด skill เลยอะ หรือ skill มัน cooldown แต่ตะกี้ดูอยู่มันก็ไม่ cooldown นะ
ไม่คู
แต่ skill คือดาวนาน
cooldown มัน15วิเองพี่
ไอ้ยหรอ
ไม่ 20เฮ้ยหวัดดีใครอะ
Enemy there. Bull.
เฮ้ยยิงไม่โดน
Reloading.
ข้างบนมีคนเหรอ
อ้าวตัวตายตัวแทนเหรอเรา ยังไง
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
มีคนเหรอ
มีคนครับ
เห็นแล้ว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 
Reloading.
พี่กลับไปแล้วพี่กลับไปแล้ว13นัดสุดท้ายแล้วเฮ้ย
โอเค
ไปละ ยิงไล่ขนาดนี้ไปเถอะ
ปืนเยอะนะเราเนี่ย จังหวะซิทคอมเลยนึกว่าวิ่งหนีที่ไหนได้วิ่งมาหาปืน
<laughs>
เห็นเซโร่บ้างปะ
ไม่เห็นนะ
นั่นแหละตายไปแล้ว
อุ้ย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 ใครยิง
ที่ยิงซีโร่ตอนที่มัน
บังอาจมาก
เสียงเท้าอ่ะ
เก็บของ จากไหนวะ
ตะกี้มีคนยิงผม เป็นหูเป็นตาให้ผมที
ยินเสียงอยู่ แต่มันอยู่ไหน มองไม่เห็นนี่แหละ
Emergency jab here.
บนหัว
Reload.
น็อกหนึ่ง เฮ้ย ขอแล้วกันนะ เดินใครวะ
ที่อยู่ข้างบน
Reloading.
บนนี้
บนไหน
ร้อย
บนไหนวะ
Double kill.
อะไรจะสู้กับผึ้งเหรอผึ้งอะต่อยหนักรู้เปล่า
เออ
Reloading.
อยู่ไหนวะได้ยินแต่เสียงปืน
มีคนโดนมา มีคนโดนมา
Reload.
โอ้โหเชี่ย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 
Mega kill!
ตามตายหมดละ
ใครเล่นวัว
แต่ว่า
มีคน
กำลังดูข้างหน้าอยู่เลย
Gas them.
ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ทางไหนไม่รู้ซ้ายขวา
เฮ้ย
ได้ยินเสียงเซโร่
โอ้ยล่วง เซโร่เราเซโร่เรา
เหรอ
นี่ยิงหลังแม่งเลย
ไหนวะ
หิวให้เพื่อนอยู่
Emergency jab here.
หิวให้เพื่อนอยู่ หิวให้เพื่อนอยู่ กูหิวให้เพื่อนอยู่ อะไรอะไร
Enemy.
โอ้ย
หลัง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 
โอ้โห
Double kill.
มีอีก
น็อก
กาวันนี้มีซองเออ
น็อก มีอีกมีอีก
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไหนใครเป็นใครวะงงไปหมดแล้ว
Gas them.
เอ้าจะช่วยเพื่อน
มีมาข้างบนอีกแล้ว
เอ้านี่เพื่อนนี่หว่า
Enemy there.
เฮ้ยพึ่งหมดจะฮิว
คือหมดนานยังไง
เนี่ยฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่ หมดนานยังหมดนานแล้ว
วิ่งหนีอยู่ นะ บนข้างบนข้างบนเอาข้างบนวะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยกระสุนหมด
Go.
อุ้ยเกือบ
ผมมาช่วยอยู่ผมมาช่วยอยู่ไม่ต้อง
Reloading.
เล่น
กลัวใครยิงไม่รู้
เล่นมาโอ้ยตึกนู้นตึกนู้นตึกนู้น
ตบได้
เดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวผมเล่นให้
โดดกระโดดลงกระโดด
ไหนใคร
ดู
Gas them.
เรียบร้อย
Wicked sick! Enemy there.
ยิงวะ
อืมยังไม่โดน
เวลาเล่นคอนเทนต์แล้วล่ะ
ตรงนี้เขาเคาะใครอ่ะ
ไหนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนใครอยู่ไหน
Gas them.
นี่นี่นี่ เฮ้ย
น้องน้องน้อง
Wicked sick! Double kill.
เอ้ามันอยู่ตรงนั้นตอนไหนวะ
Reloading.
เฮ้อ
ทำอะไรเพื่อน
แล้วมาแล้ว
คนยิง
ไหนอะ
อะไร RPG อะพี่นะ
ตอนไหนใครวะ
ข้างในโอ้ ยิงมาจากไหนฮะ
โดดลงไปแล้วตรงนี้
Gas them.
เข้าบ้านเหรอ
โดดลงไปแล้วพี่โดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้วโดดลงหลัง
อืม
อุ้ย
อุ้ยโดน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 นัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งโดนนัด
นี่ลง
Enemy there.
หนึ่ง
แลกกันปะล่ะ
ไปแล้ววนมาวนมาวนมาอ๋อวนอยู่แล้ว
ไหนแล้ววะ โอ้ยติด
ข้างใต้
หลังต้นไม้นะหลังต้นไม้
ใต้เตียง
อุ้ย
ต้นไม้ไหนวะ
โอ้โห นี่นี่นี่พี่ตุ้น
เดี๋ยวคนละโซน
เชี่ย
Enemy.
เชี่ยเอ้ย
รอหลังพี่
ไอ้เชี่ยสไนด์
ไม่นะ กำลังไป
Enemy there.
โอ้ no no no
Using bandage.
ใครวะ เฮ้ย อ้าวของมันหรอกเหรอ
Using bandage.
ของมันได้ของเราได้ยังไงกูยังไม่ทันได้ปาควันเลย อยู่ตรงนั้นใช่ไหมได้เดี๋ยวเพื่อน
น็อกแล้ว
Gas them.
น็อกแล้วน็อกแล้ว
มา
แจมนะ
ลำแม่งเลย
เหี้ย อุตส่าห์รอดจากกระสุนปืนอุตส่าห์คิวตัวเองแล้วสูบยาส
ไอโดนไหม
ไนเปี้ยง
ตีบ้านแม่งเลยขึ้นตึก นี้
Enemy there.
มา
Luna, you've got this.
มีคนลงนะ ไป สวยครับผม
ทางขึ้นอยู่ไหน
คนลง
ไอสลิงมา
มีคนลง
ทำอะไร
ชั้นไหน
ไปซะ
โอเค
Reloading.
อ๋อมันนึกว่า airdrop เก็บได้
เฮ้ยฝั่งนู้นยิง
เพื่อนเราไปนู่นคนเดียว เพื่อนเราเงินเยอะเนี่ย
Enemy there.
เอา
Another enemy down. I'm reloading.
ไอ้คู่
มีคนมีคนมายิงยิงไอ้ยูอยู่
เฮ้ยใครวะ
ไม่รู้อะ เห็นกระสุนผ่านหัวแวบๆนี่ไง
โอ้โหโห
อุ้ย snipe snipe snipe
รู้ยังรู้ยัง
Enemy there.
พิสูจน์ให้แล้วว่ามันคือ snipe
โทษทีนะเพื่อน พี่โดนถังเข้า
เฮ้ยเยอะว่ะ
Gas them.
เชี่ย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 เยอะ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 
Enemy.
เชี่ยฮิวช่วยชีวิต
กูมาซ้อนมัน
บนมีมาอีกมีมาอีก
Wicked sick!
เฮ้ย
มันปาไฟเราต้องหนีพี่
เฮ้ยโอ้โห
Unacceptable.
เฮ้ยช่วยหน่อย มันชุบต่อหน้า โอ้ไม่มีใครอยู่ด้วยเลย
ไหนไหนไหน
แม่ง
เฮ้ย
อุ้ยไฟ
โอ้โห
Get lost or get killed.
แม่งเอ้ย แม่งเสือกแบบลุกขึ้นมาแล้วแม่งแบบกระสุนกูหมดพอดี
นี่ไง เป็นรอยตีน แต่ชุบตัวเองเหรออุ้ยสนาย
เพื่อ เอา อีกแล้ว
นายส
มัน
หาย
ไนหลบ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 
มาแล้วเหรอ น่าจะน็อกวง
ในยิงมันก่อน
น็อกวงพี่
เออถอยถอย ถอยไปเลยไม่เป็นไร
มีคนดักอยู่นะประตู
อ๋อไม่ใช่สไน ธนู
Reload.
โอ้โหมีคนลงเต็มเลย
Enemy hit!
เดี๋ยว
โอ้ข้างในเพียบเลยข้างในเพียบ หาทางออกมาอยู่
เฮ้ยข้างบน
มันอยู่บนหอคอยคนนึง
หอคอยน็อก
Gas them.
ข้างในก็มี
เนาะ
Reloading. Enemy.
โอเคหอคอยตาย
เออเอาเว้ย
หัวปืนสั้นซัดนี่แหละ
และ แลนตายยัง
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไม่แน่ใจเพื่อน ไม่ confirm นะ
โอเค มันตี้เดียวกับเซโร่เมื่อกี้เซโร่ตายหรือน็อก
หมดยังอ่ะไม่หมดนะเหลือตัวเดียว
ดีนะเพื่อน
เฮ้ยมันซื้อเกิด
อ๋อ ผม
นี่
อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง
ซ้าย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 
Reloading.
เฮ้ยมันเกิดอีกแล้ว
อยู่ไหนวะ
บนหัว
ในนี้
Enemy.
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
Mega kill!
อยู่ไหนตัววะ
บนหลังคาพี่
Gas them. Reloading. Double kill.
โอเค
Eliminated.
สวย
เอ
โอ้ย เหนื่อยชิบหายเลย คือนั่งเอียงตัวเล่นแล้วอะเมื่อกี้นะ ลุ้น <laughs> ลุ้นจัดเลย